วันที่เธอหกล้มลงนอนยิ่งหมดหวัง และคนรอบกายสลายไปในอากาศ วันที่ไม่มีเสียงใดๆอยู่ข้างกาย และโลกไม่ยอมขยับ วันที่ความพ่ายแพ้รอเธออยู่ตรงนั้น และเธอโดนขโมยน้ำตาจากคนที่ไว้ใจ วันที่เธออ้างว้างจากคำที่พูดไป เพราะไม่มีใครได้ยิน น้ำตาโปรยปรายเท่าไร ก็ร้องจนให้มัน หยุดไหล ภาพความทรงจำ ทุกอย่างจะจางหายไป ขอให้ความพ่ายแพ้เป็นเพียงการเรียนรู้ ขอให้การหกล้มคือพักเพื่อเริ่มใหม่ ขอให้การสูญเสียเป็นเพียงเครื่องวัดใจ แค่เตือนว่าเธอยังหายใจ น้ำตาโปรยปราย เท่าไร ก็ร้องจนให้มัน หยุดไหล ภาพความทรงจำ ทุกอย่างจะจางหายไป ทุกสิ่งเกิดจากใจ ทั้งนั้น ทิ้งหยุดปล่อยผ่านไปเท่านั้น ทุกอย่างเกิดที่ใจทั้งนั้น เกิดที่ใจทั้งนั้น ทุกสิ่งเกิดจากใจทั้งนั้น ทิ้งหยุดปล่อยผ่านไปทั้งนั้น ทุกอย่างเกิดจากใจทั้งนั้น เกิดจากใจทั้งนั้น ทุกสิ่งเกิดจากใจทั้งนั้น ทิ้งหยุดปล่อยผ่านไปเท่านั้น ทุกอย่างอยู่ที่ใจทั้งนั้น เกิดจากใจทั้งนั้น